สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มายาก็ขออนุญาต ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับกรณีที่เป็นข่าวนะคะ พระ ภิกษุสงฆ์ที่เข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะคะ แล้วก็เป็นข่าวอยู่ณขณะนี้เนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความคิดเห็นว่าการที่พระภิกษุสงฆ์ รูปนี้ได้กล่าว การ ยอมรับพระเยซูในแบบที่ บุคลากรทางการแพทย์ที่ปรากฏอยู่ในข่าวบอกว่ามันคือการให้กำลังใจนั้นนะคะ ในมุมของมายามองว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ในคำที่กล่าวไว้เนี่ยท่านได้นำกล่าวไว้นะคะว่าพระเยซูลูกยอมรับลูกเป็นคนบาปนะคะ ขอพระองค์ไถ่บาปลูก ขอพระองค์ไถ่บาปลูก ขอพระคุณพระองค์ที่ตายที่กางเขนเพื่อไถ่บาปลูก ขอพระองค์จดชื่อลูกบนหนังสือแห่งชีวิตบนฟ้าสวรรค์ ชีวิตหลังความตายขอให้ลูกได้ไปอยู่บนฟ้าสวรรค์กับพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เข้ามา สถิตอยู่ในลูก ปกป้องลูก จากวิญญาณชั่วต่างๆ ดูแลชีวิตลูกนำพาลูกไปจนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู วันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะบุคลากรก็นำขอบคุณพระเจ้าเสร็จแล้วก็วันนี้ไม่ต้องกลัววิญญาณชั่วใดๆมารบกวน เพราะในพระนามของพระองค์ขององค์พระเยซูมันยิ่งใหญ่กว่าวิญญาณชั่วใดๆ ในวันนี้คุณประเสริฐก็หมายถึงพระนะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าในพระนามของพระเยซูขององค์พระเยซูจะปกป้องคุณประเสริฐ ก็คือพระนะคะ เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ กว่า นะคะเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือพระใดๆนะคะเหนือพระทั้งปวงเหนือวิญญาณชั่วทั้งปวงอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะคะ ก็ บทสรุป ในคำพูดเหล่านี้ก็คือการรับเชื่อพระเยซูนั่นเองนะคะไม่รู้ว่าท่านเข้าใจบทความเหล่านี้จริงๆว่ามันคือการให้กำลังใจตรงไหนนะคะแต่ว่าสำหรับ พุทธศาสนิกชนแล้วที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งโดยส่วนเดียวแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกันจากชาวคริสเตียนทั่วไปที่มีพระเยซูเป็นพระเจ้าไม่มีศาสดาหรือพระเจ้าอื่นนะคะ ก็ถ้ารู้ตามมารยาทเหล่านี้แล้วก็ต้องอธิบายให้ท่านทราบก่อนจริงๆว่าการกล่าวแบบนี้เนี่ย มันคือการรับเชื่อ นะคะไม่ใช่ การให้กำลังใจไม่ใช่การนำอธิษฐานเพราะว่าถ้าคุณให้กำลังใจแล้วคุณ จะอธิษฐานให้พระรูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ต้องอธิษฐานของคุณคนเดียวอธิษฐานให้ท่านฟังว่าขอพระเจ้าเดี๋ยว คุ้มครองท่านอย่างไรให้ท่านหายอย่างไรไม่ใช่ให้ท่านเป็นคนอธิษฐานรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนี่ก็คือขัดกันแล้วนะคะสำหรับ Maya Maya เห็นการ ที่มีบุคคล3บุคคล ในวิดีโอนี้นะคะก็คือ 1. บุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ไม่เข้าใจว่า หน้าที่ของบุคลากรและขอบเขตของบุคลากรทางการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ย คืออะไรนะคะ 2. พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในบทสังฆคุณเนี่ย ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญนะคะ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสงฆ์สาวกของ ในบทสังฆคุณบอกว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้ศึกษา ตำราพระไตรปิฎก หนังสืออรรถกถาหรือบทความทางพระพุทธศาสนาเรื่องความสำคัญการเข้าใจ หลักการนับถือ พระรัตนตรัยหรือไม่นะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่มายาเห็นก็คือที่ฉันเห็นก็คือ คนที่โพสต์คลิปนะคะไม่ว่าจะด้วยจุดประสงค์จะ ให้กำลังใจหรือโปรโมท ลัทธิความเชื่อศาสนาของท่านอย่างไรแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะกระทบต่อภิกษุสงฆ์ รูปนี้หรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันมีการใคร่ครวญ ตรึกตรองดีแล้วหรือยังนะคะ ส่วนในรูปแบบของ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณรักษาแล้วแล้วก็มันเป็น นอกเหนือจากหน้าที่แล้วนะไม่ใช่เพราะว่า มันคือสถาน พยาบาลนะคะสถานพยาบาลไม่ใช่คริสตจักรเนาะถ้าคุณจะทำสถานพยาบาลที่นำความเชื่อแบบนี้ก็ต้องประกาศแล้วก็บอก เขียนให้ชัดเจนว่าเป็นสถาน ประกอบการพยาบาลที่ จะนำความเชื่อด้วยนะคะให้ทราบก่อนที่คนไข้จะไปรักษาก็จะได้เป็นที่เข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะไปรักษาผิวพรรณกับคลินิกนี้ก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์หรือคุณหมอหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี้ย ก็จะเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ให้กำลังใจคุณนะคะอธิษฐานขอพระเจ้าเข้ามาในชีวิตคุณคุณก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูกด้วยสำหรับคนที่พร้อมจะสละ ความเชื่อศาสนาของตัวเองก็ อยากเป็นคริสเตียนในแบบนี้ก็ลองได้นะคะสำหรับ คริสเตียนท่านไหนที่ดีอยู่แล้วที่เราชื่นชมเนี้ยเราก็ยังชื่นชมเหมือนเดิมนะคะทางด้านคนที่มีความรู้แล้วก็ เข้าใจบริบทนะคะก็ยังชื่นชมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนความคิดนะคะ ทีนี้ เรามาดู ทางฝั่งพระพุทธศาสนากันบ้างนะคะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เรามีการกล่าวถึง พระรัตนตรัยของเราอย่างไรนะคะเพื่อเสริมความรู้นะคะเสริมความศรัทธาให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะให้แข็งแกร่งขึ้น ก็ ใน ตอนเช้าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดเช้าหรือวัดเย็นนะคะหรือการกล่าว รับไตรสรณคมนะคะคำว่าไตรสรณคมเนี่ยคือการเข้าถึงการขอถึงพระ รัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกำจัดภัยได้จริงเราจะมีการกล่าวอยู่3ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3โดยใจความสรุปก็คือขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกำจัดภัยได้จริงขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกำจัดภัยได้จริงและก็ขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกำจัดภัยได้จริงนะคะ ทีนี้ก็จะมีประโยคที่สวดอีกกำกับนะคะอรรถกถาก็อาจจะเอามาอธิบายการประกาศอย่างนี้ให้ชาวพุทธเข้าใจอีกว่า ในบทสวดก็จะสวดไว้ว่านัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะวัจยังสัตถุสาสเน ก็ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดานะคะ ก็นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะวัจยังสัตถุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา แล้วก็ นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะวัจยังสัตถุสาสเนก็ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา และเราก็ยังมีอีกเราก็ยังมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างที่ บุคลากรการแพทย์ท่านนี้นำอธิษฐานนะคะว่า ขอพระเจ้าเนี่ยช่วยเหลือนะคะในศาสนาพุทธ มองว่ายังไงนะคะในการนำอธิษฐานเนี่ยมีการอธิษฐานขอ พระเจ้าเนี่ยช่วยปกป้องชีวิตลูกช่วย ดูแลชีวิตลูกนำลูกให้ไปถึงจนถึงวันสุดท้ายอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะก็คือ ในพระพุทธศาสนาเรามองว่ายังไงนะคะเรามี คาถาธรรมบทพุทธวรรคที่18นะคะจากพระไตรปิฎกเล่มที่25พระสุตตันตปิฎกเล่มที่17ขุททกนิกายขุททกะปาฐะธรรมบทอุทานอิติวุตตกะ สุตตนิบาตนะคะ ในพระสูตรนี้นะคะชื่อพระสูตรนะคะก็คือคาถาธรรมบท พุทธวรรคที่14นะคะพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ามนุษย์เป็นอันมากแลถูกภัยคุกคามแล้วย่อมถึงภูเขา ป่าอารามและรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งที่พึ่งนั้นแลไม่เกษมที่พึ่งนั้นไม่อุดมเพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งย่อมเห็นอริยสัจสี่คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์และอริยมรรคประกอบด้วยองค์8อันให้ถึงความสงบระงับทุกข์ด้วยปัญญาอันชอบ ที่พึ่งนั้นแหลเป็นที่พึ่งอันเกษมที่พึ่งนั้นอุดมเพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ บุรุษอาชาไนยหาได้ยากท่านย่อมไม่ไปเกิดในที่ทั่วไป ท่านเป็นนักปราชญ์ย่อมเกิดในสกุลใดสกุลนั้นย่อมถึงความสุขความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นำสุขมาให้ พระสัทธรรมเทศนานำสุขมาให้ความถึงพร้อมเพรียงแห่งหมู่นำสุขมาให้ความเพียรของผู้พร้อมเพรียงกันให้เกิดสุขใครๆไม่อาจนับบุญของบุคคลผู้บูชาซึ่งปูชาระหะบุคคลคือพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ก้าวล่วงธรรมเครื่องเนิ่นช้าผู้ข้ามความโศกและความร่ำไรได้แล้วว่าบุญนี้มีประมาณเท่าใด ว่าบุญนี้มีประมาณเท่านี้ ใครๆไม่อาจนับบุญของบุคคลผู้บูชาปูชาระหะบุคคลเหล่านั้นผู้คงที่ผู้นิพพาน นะครับใจความทั้งหลายก็จะให้เห็นถึง คุณลักษณะนะคะว่า พระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราอย่างไรนะคะ ส่วน ใน ไม่ว่าจะเป็นทัชคสูตรรัตนสูตรพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็จะเป็นอานุภาพของ พระรัตนตรัยนะคะส่วนความรู้ทั้งหลายของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็สามารถศึกษาค้นคว้าได้จากพระไตรปิฎกอรรถกถาหรือบทความของพระพุทธศาสนาก่อนนะคะ สำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่อาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ เป็นธรรมดาของโลกนะคะ แต่ในหน้าที่ของชาวพุทธนะคะเรามีหน้าที่อย่างไร ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายศิลขันธวรรคในพระสูตรแรกเลยก็คือพระสูตรพรหมชาลสูตรนะคะพระองค์ทรงให้คำแนะนำไว้นะคะ ว่า ถ้า ใครที่กล่าวติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะรักษาเลยก็คือรักษาใจของเราเองอันตรายก็จะเกิดขึ้น แก่เราเองก่อนนะคะเมื่อเรามีความโกรธเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเขากล่าวตู่เขากล่าวติเตียนพระรัตนตรัยว่าอย่างไรนะคะ เมื่อไม่รู้ก็ไม่สามารถจะชี้แจงได้นะคะเมื่อทราบแล้วเนี่ยหน้าที่ของชาวพุทธที่พระองค์ทรง แนะนำไว้ก็คือว่าสิ่งไหนที่เขากล่าวติเตียนพระองค์ พระธรรมและพระสงฆ์เนี่ย เราก็ชี้แจงไปว่าตรงไหนไม่มีในเรา ตรงไหนไม่จริง ตรงไหนไม่ใช่ความจริงตรงไหนที่ไม่มีในคำสอนของพระองค์เราก็ชี้แจงไปสำหรับในพระพุทธศาสนาเนี่ยในกรณีนี้ ก็ ขอชี้แจงนะคะว่า พุทธศาสนิกชน มีพระรัตนตรัยนะคะเป็นที่พึ่งนะคะ โดยส่วนเดียว เราไม่มีพระเจ้าอื่นใด นะคะ เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกำจัดภัยได้จริง ก็เป็นการ มากล่าวแย้งนะคะว่า พุทธศาสนิกชนเนี่ย มีที่พึ่งเป็นของตัวเองแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความลังเลสงสัย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ว่าแม้แต่พระสงฆ์เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ท่านกล่าวคืออะไรเนี่ย ก็ให้เข้าใจว่าเป็นธรรมดาของ บุคคลหลายๆคนที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธที่อาจจะยังไม่ได้เข้าถึงความรู้ ครูบาอาจารย์หรือมีวิปัสสนาจารย์ที่มีความรู้พระพุทธศาสนา เป็นกัลยาณมิตรนะคะก็มายาก็ขอออก มาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกับทุกท่านนะคะขอออกมา ยืนยันความเชื่อนะคะว่าชาวพุทธเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งโดยส่วนเดียว นะคะ แล้วก็ไม่มีที่พึ่งอื่นเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกฎของแห่งกรรมว่าเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมอันนั้นนะคะแล้วก็พระพุทธศาสนาก็ ยังสอนอีกนะคะว่าเราสามารถพัฒนาศักยภาพของเรา พัฒนากรรมของเราไปสู่ ความเป็นผู้พ้น ทุกข์ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องอาศัย ที่พึ่งอื่นสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตแสดงความคิดเห็น ในข่าวนี้ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ